สวัสดีครับผมคลิปนี้เจอกันอีกแล้วครับผมเนาะวันนี้เราก็ได้มาดูคลิปนี้เราก็จะมาดูในรูปแบบของรัฐธรรมนูญครับผมเนาะ หมวดที่ สิบเอ็ด ครับผมเนาะ หมวดที่ สิบเอ็ดนะบัญญัติไว้ว่ายังไงครับผมเนาะบัญญัติไว้ว่าศาลรัฐธรรมนูญครับผมเนาะ นี่เลยครับผมศาลรัฐธรรมนูญอ่ารัฐธรรมนูญเราก็บอกแล้วนะว่านี่เลยรัฐธรรมนูญกำลังสิแก้ไขอยู่นี่ครับผมเนาะเอาศาลรัฐธรรมนูญครับผมเนาะศาลรัฐธรรมนูญครับผมเนาะมีอำนาจหน้าที่พิจารณาพิพากษาคดีที่เกี่ยวกับบัญญัติบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับอำนาจครับผมเนาะตามรัฐธรรมนูญเป็นไปตามพระราชบัญญัติครับผมเนาะประกอบด้วยรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพินิจ พิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญนะ ศาลรัฐธรรมนูญครับผมคนที่จะสร้างรัฐธรรมนูญคนที่ไม่สร้างรัฐธรรมนูญเป็นอะไรยังไงบ้างตีแปลกตีย่อไปในรูปแบบของศาลแพ่งศาลพาณิชย์หรือว่ารูปแบบสิ่งต่างๆที่จะมีผลกระทบใดๆที่สร้างขึ้นมาแล้วเป็นในรูปแบบของ หาผลประโยชน์ในรูปแบบของปิดกั้นในรูปแบบของไอ ในรูปแบบของปิดกั้นมั่งในรูปแบบของปกปิดไม่ให้มีความหมายมั่งในรูปแบบของสร้างขึ้นมาเพื่อล้อเลียนสร้างขึ้นมาเพื่อเล่นๆไม่มีความหมายสร้างขึ้นมาเพื่อสองประโยชน์เพื่อเพื่อสองความหมายสามความหมายประมาณนี้ครับผมเนาะนั่นก็คือรูปแบบของกลไกคนที่สร้างขึ้นมาก็จะน่าจะมีความผิด อยู่ไม่น้อยพอสมควรครับผมเนาะก็ ทำให้ประเทศชาติบ้านเมือง ขึ้นอยู่กับตกอยู่ใน รูปแบบของความตกต่ำไม่มีการบริหาร มีการบริหารเพียงแค่ว่าหน้าที่เท่านั้นครับผมดุลพินิจ ไม่ใช่ว่าบริหารด้วยมนุษย์ความคิดมนุษย์เป็นศาลเตี้ยพูดง่ายๆคือศาลเตี้ย ครับผมศาลเตี้ยคืออะไรศาลเตี้ยคือรูปแบบของความคิดแล้วก็ตัดสินใจคำพูดคำจาโต้วาทีครับผมเนาะแล้วก็นำมาซึ่งว่าพินิจพิจารณาคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ได้รูปแบบนี้ก็เป็นอีกรูปหนึ่งคือว่าอันนี้ก็เด่นไม่เด่นประมาณนี้ครับผมเนาะก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับผมเนาะไม่ต้องพูดเยอะครับผมเนาะถ้าเป็นในรูปแบบของศาลรัฐธรรมนูญเราก็ไปดูคนสร้างครับผมเนาะและก็คนที่จะมีในรูปแบบจะล้มและก็แก้ไขเพิ่มเติมมีอะไรบ้างหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมมีในรูปแบบไหนบ้างครับผมเนาะมันก็โยงกันไปเยอะมากมายครับเนาะกว่าจะเข้ามาในรูปแบบของศาลรัฐธรรมนูญครับผมเนาะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ